จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานประกาศรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ครบรอบ 17 ปี นิตยสาร KAZZ กับงานประกาศรางวัล KAZZ Award 2023 เพื่อมอบรางวัลให้กับศิลปินนักแสดง เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและเป็นกำลังใจให้เหล่าคนบันเทิง ซึ่งทางทีมข่าววีรีพอร์ตนิวได้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยว่าแฟนๆของศิลปินมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น โดยงานนี้ซีพฤกษ์สามารถคว้ารางวัลมาได้ถึง 2 รางวัล คือรางวัลหนุ่มปังแห่งปี และรางวัลนักแสดงชายยอดนิยมแห่งปี ส่วนนุนิวชวรินทร์สามารถคว้ารางวัลหนุ่มใสแห่งปี และศิลปินชายยอดนิยมมาครองได้สำเร็จค่ะ ทางนี้นุนิวได้โพสต์ข้อความขอบคุณผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ขอบคุณสำหรับรางวัลหนุ่มใส และรางวัลศิลปินชายยอดนิยมด้วยนะคะ ดีใจมากๆเลย ขอบคุณทาง KAZZ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ ขอบคุณดูมันดิ ขอบคุณทีมงานทุกท่าน และขอบคุณแฟนๆที่น่ารักของหนูด้วย หายเหนื่อยแล้วนะทุกคน ยักษ์ love you นะ ด้านหนุ่มซีก็ได้โพสต์ข้อความด้วยเช่นเดียวกัน โดยระบุข้อความว่า ขอขอบคุณรางวัลหนุ่มปังแห่งปี และนักแสดงชายยอดนิยมจาก KAZZ Award 2023 ด้วยครับ ขอบคุณดูมันดิที่ support ผมเสมอ ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจและ support ผมในทุกเรื่อง ผมจะพยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆ เพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนต่อไป ขอบคุณครับ